มาแข่งกันอีกแล้วนะครับ TRX4 ปีนี้นะครับ รุ่นใหญ่พี่ปื้ม ปีนี้ติดอะไรมาครับ ปีนี้ติดอะไรมาครับ แมว Monster Hunter กับหัวใจที่ตามที่ FC ขอมานะ FC ขอมาคนไหนครับ ชี้ให้ดูหน่อยครับ ชี้ด้านบนด้านบนนี่คนนี้ขอมานะครับ ปีนี้เราจัดให้เลยครับ
ของนกเดิมๆหมดไหมพี่อ๋อเปลี่ยนหมด
อ่าพี่ปื้มไปคันที่สามนะครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ครับคันแรกไปแล้วนะครับพี่ปื้มคันที่สามนะรอพี่ก่อนครับ ตีวงให้ดีๆนะครับ
ช้าๆลูก
อ่าผ่านเกตคันแรกแล้วนะครับ
เอารถมาตั้งนี่เลยพี่ บังคับง่าย
ก่อคันเร่งครับพี่ปื้มระวังเกตครับอ่า ก่อคันเร่งดูดูเกตดีๆครับ ตัวนี้ตีวงกว้างๆครับ ระวังติด ระวังตกนะระวังตกไม่ได้กลับรถนะครับ
โอ้ตกเลยผมสั่งถอดออก
อ่าไปครับ ไปแล้วครับอ่าเกาะบนไว้ครับพี่ปื้มครับ
ปีที่แล้วก็เจอเด็ก
นี่นะครับโอเค เกาะบนไว้พี่ปื้มไปช้าๆไม่ต้องรีบพี่รออยู่แล้วดูเกตด้านหน้าด้วยครับ นี่ครับข้างหน้ามีเกตนะระวังนะ
ครับ
ไปดูด้านหน้าหน่อยไหมจะได้เห็นครับ
เพื่อนด้วยนะครับ
ผ่านไม่ผ่านครับเบียดทางนู้นเยอะๆเบียดทางนู้นเยอะโดน โดน
เด็กน่าจะบอกให้ครับ
เห็นไหมเราใจร้อนเกินไปครับ แข่งแล้วครับกลุ่มแรกเลยพี่ปื้มกลุ่มแรกครับ
ถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายรูปครับแม่สามคัน
เดี๋ยวรอน้องก่อน
อ่ะค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องกดดันครับ พี่รออยู่แล้ว เกาะเกาะบนไว้ระวังกิ้งครับ
ไม่รู้ว่ากินอะไรไปปลา
ถ้าเราไม่ละเอียดเราจะชนเกตได้ง่ายครับเพราะเกตค่อนข้างพอดีกับรถครับ ข้างหน้ามีเกตอีกแล้วนะครับอ่าไปดูข้างหน้าก่อนนะไปยืนข้างหน้าตรงนู้นเลยครับ
ถ้าผมโดนเกลียดไปนี่อายเลยนะเนี่ย
อ่าค่อยๆขึ้นไปครับพี่ปื้มครับเข้าร่องน้ำอย่าเหยียบพลิกได้นะ ไปครับ
ปื้มเกตนะครับ
ระวังครับไปยืนไปยืนดูข้างหน้าไปยืนดูข้างหน้าไหม ไปยืนดูข้างหน้าเลย
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วนะเนี่ยน้องปื้มเนี่ย โอ้ยได้ไปเจอตัวจริงแล้วขอลายเซ็นหน่อยแล้วแหละ
อ่าผ่านครับเกตนี้
ข้างหน้ามีเกตนะคะ
แซงลุงไปเลยลูก บอกว่าลุงเลยช้าแซงไปเลย
อ่าค่อยๆไปครับจะได้ไม่พลิกครับ อ่า
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
เก่งมากเก่งมากพี่ปลื้มผ่านเกตไปอีกแล้วนะครับ ข้างหน้าเกตแล้วก็เอียงด้วยนะ
ข้างหน้ามีเกตนะข้างหลังมีกรรมการอยู่
ช้านะช้านะมี ล้มได้นะครับ
ดู TikTok เยอะก็เป็นแบบนี้แหละโอ้โห
เกาะทางนู้นครับเกาะทางนู้นครับมองรถเราสังเกตรถเราดีๆครับ
เกาะ
อ่ะยืนข้างล่างดีๆก่อนครับ
จะได้ไม่โดน
เกาะซ้ายเกาะซ้ายเยอะๆเกาะซ้ายเยอะๆพี่ปลื้ม รอก่อนรอก่อนเกาะซ้ายเยอะๆถอยถอยถอย ถอย
ไปเลย
เอื้อโอเค ปื้มให้หวัดเสียว อ่ะรอครับรอรอจังหวะปีนสะพานแล้วครับ
รอแป๊บนึงพี่ มา
อ่ะเดี๋ยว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 เราเดินขึ้นด้านบนเดี๋ยวเราสไลด์ลงอ่ะ เดินเดินเหยียบอย่างนั้นแล้วก็ขึ้นไปก่อน
มาเลยน้อง
ไป
ชื่ออะไรนะเนี่ยยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
ปื้มครับ อ่ะรอก่อนรอก่อนไปมองข้างหน้าไปมองข้างหน้าเห็นล้อครับ
ข้างหน้ามามองข้างหน้าดีฝ่ามาตัวเล็ก
เนี่ยครับช่วงสะพานนะครับตรงนี้ก็จะยากหน่อยนะครับพอดีล้อเลยนะครับ เบียดซ้ายไปทางนู้นเยอะๆครับ ไปมองหน้าไหมอ่าได้เยอะ เสียวครับเสียวไปซ้ายไปซ้าย เดี๋ยวช้าๆก็คันเร่งช้าๆไปเลยตรงไปเรื่อยๆช้าเร็วไปเร็วไประวังท้ายตกอ่า
อ่ามาเลยตรงมาเลยเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆได้
ระวังพลิกระวังพลิกครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบี้ครับรอพี่ก่อน
ไป
ข้างหน้าเกตนะ เบียดขวาเบียดขวาเบียดขวาขึ้นขึ้นขวานู้นเยอะๆ ช้าอ่าชนเกตอีกหนึ่งครับ
อ่ารอก่อนจ้า
ตรงนี้จุดที่ซ้อมนี่ไม่โดนเลยครับตรงนี้ไปโดนตอนท้าย <laughs>
มันเวลาซ้อมมันไอ้นี่ธรรมดาพี่
นี่ครับมาดูพี่คันที่สองกันบ้างครับรถล้อสวยมาก เขียวม่วง เขียวชมพู โอ้ยพี่ปุ้มลื่น คนลื่นรถไม่ได้ลื่นเอาติด
ต้องต้องคล่อมหินคล่อมหินไป
คอมเหยียบหินด้วยครับ
อ่านั่นแหละครับคล่อมหินไป น่าถูกต้องเก่งเก่งเก่ง
ไปเลยครับอ่าข้างหน้ามีเกตนะไปดูหน้าเกตเราจะได้เห็น พี่ปื้มเบียดขวาเยอะๆนะครับรถจะไหลออกไปทางโน้นไปยืนข้างบน อ่า ไปยืนรอดูข้างหน้าไปยืนตรงนู้นดีกว่าฝั่งโน้นอ่าอย่าตัดหน้ารถนะ
อ่าครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไปเพิ่มไปยืนตรงหน้าไหม
ข้างหลัง
เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้เยอะ
แต่น้องอาจจะไม่โดนเพราะว่า
อ้าว ไปเพิ่มรอ
เก่งจังเลยอ่ะลูก
ป่าพี่ชนหมด
ไม่สไลด์
พี่ชน
เอาเหรอ
มันเกตมันมันบิดออกมาแล้ว
มี
โอ้ทำไม
ไปเลยค่ะ
พี่ไม่ชนให้กระดิ่งยิงไปเยอะๆหน่อย
ค่อยๆนะค่อยๆรอพี่แป๊บนึง มองล้อนะมองล้อดีๆ อันนี้ล้อเลอะนะครับ อาจจะทำให้ลื่นได้ ครับตามพี่ๆไปครับ ช้าครับช้ากว่านี้กอคันเร่งช้ากว่านี้ระวังล้อหลังตกมองรถครับมองรถ แมวเรายังอยู่ดีนะครับโดนแต่เกตนะครับเราไม่ได้พลิกนะครับ สวยมาก
เวลาซ้อมไม่โดนหรอกแต่ไอเวลาแข่งเนี่ยมันมันเล้า
ระวังระวังระวังช้ากว่านี้นิดนึงระวังพลิกตก อ่าโอ้ ไปดูคันด้านหน้าบ้างครับ
ค่ะ ระวังเกตครับ
วางเกตครับ ออกขวาออกขวาไว้จะได้ไม่สไลด์ลงไปทางนู้นเยอะ ออกมาเลยออกมาเยอะๆเลย
ผ่าน
ได้ผ่านครับ ข้างหน้าเกตขึ้นแล้วเกตเลยนะพี่ปื้ม ไม่ต้องชูดนะค่อยๆเกาะไต่ไปครับ
ป่า
ดูพี่ดูพี่ก่อนก็ได้
มาตามลายเลย
ไปเพิ่มรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเดินไป
มาได้เลยครับ
ไปได้เลยดูเกตนะ ตรงไปเลยตรงไปไม่ต้องหักเลี้ยวตรงไปอย่างเดียว โอเค จุดสะพานครับโอ้โหพี่ไป สบายสบายเลยสะพานครับพี่ปื้มจะได้ไม่ได้ครับ อย่าเหยียบหัวไม้อันนี้นะอย่าเหยียบหัวไม้นั้นนะ
เทไปเลย
อ่าไปหักไปทางนู้นหน่อย ใช่ครับใช่ไป ช้าๆไม่ต้องรีบครับพี่รออยู่แล้วด้านหน้ามีเกตนะระวังนะ
ตรงๆไปเลย
ตรงไปเลยแล้วค่อยไปกลับรถพี่ปื้มครับ
มาหนูมาปื้มมาลูกมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ข้างหน้ามอง
ตรงไปก่อนอย่าเพิ่งหักเลี้ยวนะ
อ่า
อ่า โอเค อย่าถอยแรงนะอย่าถอยแรงนะโดนเกตนะอ่าโยกสามทีไม่เป็นไร อ่า
คุณพี่เอ
ระวังระวังล้มระวังล้ม โยกโยกตามโยกตาม อ่า นี่โอ้โหตรงนี้ต้องอ้อมเขานะครับอ้อมเขา โอ้โหไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ระวังเกตนะพี่ปื้มนะ พี่ปื้มระวังเกตนะ
ท้ายแถวเลยนะคะ
ระวังเกต
เกตนะน้องปื้ม
เบียดขวามาทางนี้เยอะๆโอเคผ่านครับ
ผ่าน ข้างหน้าพุ่งมาเป็นเกต
โอ้โหอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ โอ้โหข้างหน้ายากมากพี่ปื้ม พอขอไปดูพี่เขาหน่อยนะ อ่า นี่นะครับตรงนี้จุดยากนะครับ คันแรกครับ กอคันเร่งช้าๆเลยครับพี่ปื้ม ไม่ได้เราถอยลงใหม่ อ่ะรอก่อนรอพี่ขึ้นก่อนให้พี่เผื่อพี่โยก อ่ะเกาะตามพี่เลยนะครับ
แป๊บแป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่มรอแป๊บนึงเดี๋ยวเผื่อพี่โยกเบียดดูดีๆอย่าเพิ่งหักเร็ว อ่าหัก
ระวังระวังไป
มาทางนี้ไปทางซ้ายซ้าย โอเค โอ้มาถึงจุดนี้แล้วครับ แต่ช้าระวังตกถอยหน่อย อ่า โอ้วนรอบเขาอ่ะพี่เพิ่ม ตรงนี้ก็มีเกตนะครับ
อ่าไม่โดนแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คันแรกล้อใหญ่ครับล้อเขียว
ไปเลย บึ๊ดโอเค
อุ้ย
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนเกือบ
แหมบอกอุ้ยแต่เราก็ตก
เดี๋ยวเพิ่มรอพี่ก่อน
เดี๋ยวน้องปื้มแป๊บนึง
อ่าเราพี่ครับนี่พี่กำลังขึ้นเหมือนกันโอ้พี่คันที่สองเก่งมากเลยครับพี่เพิ่มเราบ้างช้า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 ๆก่อนเร่งช้าช้า โอเค
ผ่านครับเก่งมาก
ผ่านครับ
เบา
ระวังเหยียบหินใหญ่ครับรถพลิกได้เลยนะ เราเหยียบหินฝั่งนู้นถอยถอยนิดนึง เหยียบฝั่งนู้นเหยียบตรงเตี้ยถอยถอยถอยนิดเดียว ค่อยๆไปตรงนู้นระวังพลิกนะ
พี่เอกไปเลย
ช้าช้ากว่านี้ครับช้ากว่านี้
อ่าหักสุดเลย นั่นแหละมาเลยครับถูกต้อง
ดีนะ ไปไปข้างหน้าครับ โอ้ใกล้ฟินิชแล้วอีกไม่ไกล
นะคะ
โอ้ได้ไหมครับ โอเคสบาย
พอ ตรงนี้พอได้อยู่ครับ ข้างหน้าเกตแล้วก็ขึ้นสะพานนะ
ผ่านค่ะ
ชิดขวาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวซ้ายจะไม่ลง
อ่าเราเหยียบขวาขึ้นกองใหญ่ไปเลยพี่ปื้มครับ เราเหยียบขวาขึ้นกองใหญ่ไปเลย ได้ไหมถอยก่อนไหมถอยเบาๆถอยตรงถอยตรงตรงอ่าเบียดไปใหม่
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังเบาๆ ถอยตรงอ่าชิดชิดนี่ชิดนี่ชิดใหญ่นี่ อ่าถูกต้องไป
อ่าค่อยๆไป อ่าได้อยู่
เลี้ยวอ่าไปเลยตรงๆมา
โอเคเกือบ <laughs> ได้อยู่
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห ไต่ท่อไต่สะพาน ถอยไหม
ได้ไหมครับ
ได้ไหมถอยขึ้นเฮ้ย ใจร้อนไปนิดนึง อ่าค่อยๆไป ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้ เราไปได้อยู่แล้ว นี่ต้องเข้าสะพานแล้วก็ผ่านท่อนะครับ
เดี๋ยวรอรอบนสะพานก็ได้ค่ะพี่เอก
ไปยืนบนนู้นไหมเอาตรงนี้ก็ได้ โอ้สะพานนี้ยากมากเพื่อนๆไปปื้มซ้อมไปแค่ทีเดียวหักไปขวาหน่อยครับขวา ไปยืนดูข้างหน้า อึ๊บหักขวาหน่อย อ่าไปไป
มาเลยครับน้องมา ลงมาเลยมาพี่บอกเองลง มามานี่
ต้องผ่านท่อนะครับ ครับมีพี่คอยช่วยนะครับ ยกทีนึงครับโอ้สวยมากๆ ไม่ได้ไม่ได้ถอยนะไม่ได้ถอยอ่า
เราเราเล็งฝั่งใดไว้ฝั่งหนึ่งครับอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้
<laughs> ไอ้ปื้มเหงื่อแตกเลย <laughs> โอ้จะ finish แล้วครับ ถอยไหมได้ไหมได้อยู่
รอน้องก็เลยอ่ะผู้ชายใจดำมาก
ไอ้ปื้มระวังล้อตกนะอุ้ยเสียวมากเพื่อนๆแมวเราจะพลิกไหม สุดท้ายแล้วนะ finish แล้ว finish แล้ว finish แล้วมี gate ด้านหน้านะ ไปยืนไปดูหน้าครับไปดูข้างหน้า ผ่านไม่ผ่านครับผ่านไม่ผ่าน
ฉีดไว้ฉีดไปอีก
เบียดไว้โอเค
ขอเรียนเชิญพี่โจ้นะคะ เป็นเกียรติในการมอบถ้วยรางวัลในรุ่น TRX4 หนึ่งต่อสิบค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ตกเป็นของกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งค่ะ กลุ่มที่หนึ่งอันดับห้านะคะ มีรายชื่อนักแข่งพี่เอก พี่สาธิตค่ะ แล้วก็น้องปลื้มค่ะ พี่เอก พี่สาธิต แล้วก็น้องปลื้มค่ะ นักแข่งในกลุ่มที่หนึ่งค่ะ ได้ถ้วยอันดับที่ห้าค่ะ อันดับที่ห้า เวลา สิบสี่ นาทีจุดสองสี่วินาทีนะคะ คะแนนรวมก็คือ สองร้อยสิบ คะแนน อ่า เวลาไล่เลี่ยกันนะคะ โอเค อันดับที่สี่ค่ะ
มาเพื่อเอาถ้วยวันนี้
อันดับที่สี่
รางวัลชนะเลิศอันดับที่ห้าเป็นของ กลุ่มห้าเอ้ยไม่ใช่กลุ่มหนึ่งได้อันดับที่ห้าไปกับเวลา สิบสี่นาทีกว่าๆใช่ไหมครับได้อันดับที่ห้านะครับนี่ลายหัวใจ ติดแมวตามที่ เอฟ ซี คนนี้กับคนนี้บอกนะครับเพื่อนๆอ้าวทำตามสัญญาแล้วนะพี่ปื้มคว้าอันดับที่ห้าคว้าถ้วยมาเป็นครั้งแรกของคันนี้เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาให้
โอเควันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนๆสนามหน้าอยากให้พี่ปื้มติดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่กลางปีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ